ကောက်ယူရမှာလဲရပ်ကွက်အတွင်းမှာမဲပေးတဲ့နေရာမှာလည်းပဲ
ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งที่แต่งตั้งโดยผู้นำรัฐประหารเมียนมา เตรียมเดินหน้ายุบพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือ NLD ตั้งข้อหากบฏกับหัวหน้าพรรคและผู้เกี่ยวข้อง อ้างเหตุโกงการเลือกตั้ง
အဲ့တော့မကြာမီမဲစာရင်းတွေစစ်ဆေးပြီးမှာဖြစ်တဲ့အတွက်
พรรคการเมืองส่วนใหญ่รวมทั้งพรรค NLD ปฏิเสธเข้าร่วมประชุม มองว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งชุดนี้ตั้งขึ้นมาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ผู้เชี่ยวชาญการเมืองเมียนมา มองว่าการเดินเกมยุบพรรคและตั้งข้อหากบฏไม่เกินความคาดหมาย กองทัพตั้งเป้าสลายฐานอำนาจองซานซูจีและขั้วตรงข้าม
แต่ว่าในปัจจุบันการบังคับใช้กฎหมายต่างๆมันก็อยู่ภายใต้สภาวะฉุกเฉินอยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพ ศาลทหารก็มีบทบาทเด่นหรือศาลอื่นๆเนี่ยคณะผู้พิพากษาก็ต้องอยู่ภายใต้นะครับการควบคุมสั่งการของ SAC สภาบริหารแห่งรัฐ เพราะฉะนั้นในเมื่อตรงนี้มันเป็นอุดมการณ์ที่ชูโรงที่กองทัพประกาศขึ้นมาอยู่แล้วนะครับในเรื่องการปกป้องผลประโยชน์ชาติหรือผลประโยชน์ประชาชนนะครับในแบบที่กองทัพเขาคิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อหานี้จึงถือว่าหนักหน่วงรุนแรงมากถือว่าเหมือนเป็นผู้ทรยศหักหลังต่อชาติบ้านเมืองนะจะเอาไว้เสียไม่ได้นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าก็คงมีการดำเนินกลยุทธ์ที่กระทำต่อพรรค NLD หรือฝ่ายประชาธิปไตยที่รุนแรงต่อไป
หลังรัฐประหารพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายเดินหน้าแก้กฎหมายยกเลิกกำหนดอายุเกษียณให้กับตัวเองและพลเอกอาวุโสโซวินรองประธานสภาบริหารแห่งรัฐ ทำให้สามารถอยู่ในตำแหน่งได้โดยไม่มีกำหนด ผู้เชี่ยวชาญมองสัมพันธ์กองทัพที่แน่นแฟ้น
อันนี้เป็นระบบเป็นอำนาจคู่กันแล้วนะครับก็คือว่า มินออนไลน์กับโซวินเนี่ยจะต้องจับมือกันเพื่อสร้างความเหนียวแน่นในกลุ่มชนชั้นนำ รุกก็รุกด้วยกัน ถอยหรือยืนจังหวะคงที่ก็จะต้องพร้อมๆกันผมเห็นภาพนี้มาได้สักระยะหนึ่งนะครับอันนี้คือที่ไม่แปลกประหลาดอะไรเป็นภาพที่เคยปรากฏเมื่อครั้งพลเอกอาวุโสตันช่วยขึ้นเป็นผู้นำเบอร์หนึ่งนะครับในสล็อป SPDC แล้วก็มี นายพล มองเอนะครับเป็นเบอร์สอง
ก่อนหน้านี้พลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายเดินหน้าพบกำลังพลย้ำความจงรักภักดีต่อรัฐและกองทัพ ผู้เชี่ยวชาญมองว่าท่าทีดังกล่าวเป็นการป้องปราบให้กำลังพลยังคงปฏิบัติหน้าที่ต่อ และมองว่าสัมพันธ์เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพยังคงเข้มแข็ง การประชุมผู้นำอาเซียนผ่านมาร่วม1 เดือน หลายฝ่ายตั้งคำถามถึงความคืบหน้าต่อแถลงการร่วม 5 ข้อ รวมถึงการแต่งตั้งทูตพิเศษอาเซียน เจรจาปัญหาความขัดแย้งในเมียนมา กองทัพเมียนมาประกาศชัด ไม่เปิดรับผู้แทนอาเซียน จนกว่าประเทศจะมีเสถียรภาพ ผู้เชี่ยวชาญมองเกมยืดเวลาของกองทัพเมียนมา
หลังจากการประชุมเนี่ยให้คอยดูเลยว่ารัฐบาลทหารพม่าเนี่ยจะมีแท็กติกต่างๆอีกเยอะเลยในการชะลอเบี่ยงในการชะลอหรือยืดเวลานะครับผมยกตัวอย่างเช่นการที่ตัวแทนกองทัพออกมาบอกว่า อยู่ที่การควบคุมระดับของความรุนแรงและความมั่นคงภายในรัฐนะครับซึ่งให้ควบคุมให้ได้ก่อนแล้วถึงจะให้ตัวแทนหรือคณะทูตจากอาเซียนเข้ามาคำถามง่ายๆเลยก็คือว่าระดับไหนถึงจะบ่งชี้ได้นะครับว่าพร้อมจะให้ตัวแทนจากข้างนอกจากอาเซียนเข้ามา
กองทัพเมียนมาเดินเกมกระชับอำนาจ สลายขั้วตรงข้าม กลุ่มบังเหียนการเมืองเมียนมา แต่รัฐประหารที่ผ่านมาร่วม 4 เดือน ท่ามกลางการปราบปรามประชาชนอย่างรุนแรง คำถามใหญ่คือกองทัพเมียนมาควบคุมอำนาจได้เบ็ดเสร็จจริงหรือไม่ ชลันทรโยธาสมุทร ข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน